สวัสดีนะครับ วันนี้พาชมนะครับรีวิวบ่อกันอีกสักหนึ่งบ่อนะ ตัวนี้ก็เป็นขนาดไซส์ใช้งานของลูกค้านะครับ ลูกค้าโดยมากนะครับ ที่เลี้ยงปลาก็ไซส์นี้จะเป็นไซส์ที่ขายดี นะครับ ก็เป็นขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางกว้าง 4 เมตรนะครับ ยาว ขอโทษครับ สูง 1.2 เมตร นะครับ ก็จะจุน้ำอยู่ที่รวมๆราวสัก 15,000 ลิตร หรือว่า 15 ตันนะครับ ตัวบ่อผ้าใบขึ้นรูปแบบวงกลมเนี่ยก็จะผลิตมาจากผ้าใบคูนิลอนนะผ้าใบคูนิลอนเนี่ยก็จะเป็น PVC นะครับ ซึ่ง PVC เนี่ยก็มีคุณสมบัติในการใช้งานกลางแจ้งได้ดีอยู่แล้ว นะครับ ก็ สำหรับโครงสร้างก็เป็น PVC เช่นเดียวกันนะครับ จุดใช้งานเชื่อมต่อภายนอกนะครับ ท่อต่อตรงข้องอหรือว่าวาล์วต่างๆ ก็เป็น PVC สามารถเชื่อมติดกับตัวบ่อผ้าใบได้หลายตำแหน่งนะครับ ถ้าลูกค้ามีความต้องการใช้งานก็สามารถแจ้งเข้ามาได้ สำหรับบ่อวงกลมเนี่ยก็ มีคุณสมบัติในการกักเก็บน้ำและก็รับแรงได้ดีเยี่ยม นะครับ ตัว ผ้าใบเนี่ยเป็นผ้าใบคูนิลอน สามารถยืดขยายและหดตัวได้ดีตามสภาพอากาศ นะครับ ก็ สามารถขึ้นรูปเป็นบ่อน้ำได้ ก็เหมาะที่จะทำเป็นบ่อลอยนะครับสำหรับผ้าใบคูนิลอน ชั้นความหนาของผ้าใบก็มีเริ่มต้นตั้งแต่ 0.55 มิลนะครับที่ทางร้านใช้อยู่ นะครับ แล้วก็เป็น 0.7 มิลแล้วก็ 1 มิลก็มีนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับในงานบ่อกลมนั้นก็ ความกว้างเริ่มต้นก็1เมตร20ครับ ก็สามารถขยายได้ถึง ตอนนี้ทางร้านทำได้ถึง ความกว้าง 8 เมตรนะครับ สูง 1.2 เมตรนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีความต้องการใช้งาน บ่อน้ำนะครับ วงกลมสี่เหลี่ยมต่างๆ ก็สอบถามกันเข้ามาได้ นะครับ สวัสดีครับ